สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สาระการเมืองเสนอคำว่ารัฏฐาธิปัตย์ องค์อธิปัตย์ ท่านผู้ชมครับ รัฏฐาธิปัตย์เนี่ย คือ องค์อำนาจ ของการใช้อำนาจรัฐสูงสุด อำนาจรัฐสูงสุด อำนาจรัฐอำนาจการเมืองอำนาจการเมืองอำนาจเศรษฐกิจแต่อำนาจรัฐเนี่ยครอบคลุมอำนาจการเมืองครอบคลุมอำนาจสังคมครอบคลุมอำนาจธุรกิจเป็นอำนาจสูงสุดในการใช้อำนาจทางการเมือง เป็นอำนาจที่มาจากอำนาจทางสังคม เป็นอำนาจที่ถูกใช้โดยมีการรองรับด้วยกฎหมายครับ เป็นอำนาจที่ถูกใช้โดยสถาบันทางการเมืองหรือบุคคลแต่เป็นบุคคลที่มีอำนาจการเมืองและมีอำนาจรัฐ เพราะฉะนั้นคำว่ารัฐาธิปัตย์เนี่ย จึงเป็นอำนาจตามกฎหมายมีบทบัญญัติมีการเขียนไว้อย่างชัดเจนเป็นอำนาจของสถาบันหรือบุคคลทางอำนาจที่ได้อำนาจการเมืองและได้อำนาจรัฐเวลาใช้มีความเป็นเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะครับมีความชอบธรรมนะครับที่จะจัดการให้โดยการใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในสังคมในภาคธุรกิจในชุมชนในท้องถิ่นนะครับมีกลไกที่จะถูกใช้อำนาจต่างๆที่ตามเข้ามา เพราะงั้นตัวอำนาจรัฐเนี่ยนะครับมันจึงเป็นอำนาจสูงสุดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับประเด็นก็คือว่าอำนาจรัฐเนี่ยเป็นองค์อธิปัตย์เนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการออกแบบของระบบสังคมการเมืองนั้นๆว่าระบบสังคมการเมืองนั้นๆมีการออกแบบไว้อย่างไง นะครับรัฐาธิปัตย์หรือองค์อธิปัตย์เนี่ย จะมีองค์กรต่างๆมีองค์กรโน้นมีองค์กรนี้องค์กรแต่ละองค์กรต่างก็มีอำนาจมีหน้าที่นะครับและอำนาจหน้าที่อันนั้นมีการใช้กันอย่างไรและมีความสัมพันธ์ทางอำนาจกับกลไกอื่นๆกับองค์คาพยพอื่นๆกับภาคส่วนต่างๆอื่นในสังคมการเมือง องค์กรเหล่านั้นจะต้องถูกออกแบบไว้ ประเด็นก็คือว่า รัฐาธิปัตย์หรือองค์อธิปัตย์เนี่ย มันถูกเริ่มต้นถูกใช้ด้วยคนที่มีอำนาจสูงสุดและคนที่มีอำนาจสูงสุดหรือสถาบันที่มีอำนาจสูงสุดอันนั้นจะต้องได้อำนาจทางการเมืองก่อน แล้วที่สำคัญสุดท้ายองค์อธิปัตย์หรือรัฐาธิปัตย์เนี่ยมันจะต้องเป็นการใช้อำนาจแล้วได้รับการยอมรับ ได้รับการยอมรับจากภาคส่วนต่างๆของสังคมทั้งหมด นะครับ องค์อธิปัตย์ รัฐาธิปัตย์ได้รับการยอมรับอันเนี้ยมันจึงนำไปสู่ของพันธะทางการเมือง ซึ่ง ผู้คนสมาชิกหรือ ภาคส่วนต่างๆที่รวมกันขึ้นในสังคมการเมืองเนี่ยนำไปปฏิบัติหรือรับไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นการเป็นองค์อธิปัตย์กับการเป็นรัฐาธิปัตย์หรือรัฐาธิปัตย์อันเนี้ยนะครับมันจึง บางครั้งเนี่ย ถูกทำซ้ำจนกลายเป็นธรรมเนียมกลายเป็นการปฏิบัติแต่แน่นอนสิ่งที่จะทำให้รัฐาธิปัตย์มีอำนาจสูงสุดเนี่ยย่อมหนีไม่พ้นของการ ใช้กฎหมายเพราะกฎหมายจึงเป็นเครื่องมือสำคัญและมีสถาบันต่างๆเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะนำไปสู่การใช้อำนาจและสร้างการยอมรับของสมาชิกในสังคมการเมืองครับ นี่คือสาระการเมืองครับ